สำหรับสาวมิ้นท์นวินดาที่ก่อนหน้านี้นะคะเพิ่งจะเรียนจบเข้ารับปริญญาบัตรหลังเรียนจบปริญญาโท MBA มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ปัจจุบันนะคะสาวมิ้นท์ยังคงโลดเล่นอยู่ในวงการมีผลงานปังๆอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดนะคะสาวมิ้นท์ได้เผยเรื่องราวดีๆเรียกรอยยิ้มเมื่อสถานการณ์โควิดในต่างประเทศเริ่มดีขึ้น สาวมิ้นท์นะคะจึงใช้โอกาสนี้บินลัดฟ้ากลับไปหาครอบครัวของเธอที่ประเทศอิตาลีด้วยสาวมิ้นท์เผยความในใจว่าโควิดทำให้กลับไปอิตาลีไม่ได้และก่อนหน้านั้นติดเรียนโทหลังจากที่ประเทศปลดล็อกเลยตัดสินใจกลับไปเซอร์ไพรส์ครอบครัวที่โน่นเรียกว่าโมเมนต์นี้นะคะดีต่อใจสาวมิ้นท์มากๆเพราะว่าได้เจอครอบครัวที่ประเทศอิตาลีนั่นเอง